สวัสดีครับวันนี้เราตัน Channal เราวันนี้เราก็กลับมาในเกม Hungry Shark World กันใน part ที่ หก แล้วนะครับนะ ซึ่งใน part ที่ ห้า นะครับ เราก็จะเราก็จะได้เล่นเจ้าตัวนี้ไปนะครับ จริงๆมันคือฉลามสีน้ำเงินนะครับนี่มันคือ blue shark ครับแต่ว่าปากมันยาวครับ เราเลยเรียกว่า ปลาฉลามปากจระเข้นั่นเองครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็จะมาเล่นเจ้าตัวนี้เหมือนเดิมครับ แต่ทุกคนอาจจะงงสิว่ากลับมาเล่นตัวนี้ทำไมครับ ว่าเราจะมาเปลี่ยน skin ครับ เป็นตัวนี้เลยคุณผู้ชม <laughs> นะครับนะเป็นเจ้าตัวที่ใส่เสื้อผ้านะครับ ดูซิจะเป็นยังไงครับผมนะ แต่ว่าเราอาจจะทำไม่นานนะครับสำหรับคลิปนี้เพราะว่าแบตจะหมดนะครับ โอเคครับ มาแล้วผมนะสวยขึ้นเยอะเลย น่าอุ้ยงำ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 บอกแล้วงำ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 นะครับนะนี่ ถึงแม้จะตัวซ้ำจาก part เออจาก part ที่โอ้โห กับ part ที่สามแล้วก็ part ที่สองครับ แต่ว่า เออเสื้อผ้านี่ต่างกันครับเพราะว่าเราใส่ แต่วันนั้นมาตัวเปล่าครับแบบไม่ใส่ ใส่เสื้อผ้านี่เท่ขึ้นเยอะเลยมันนี่ งำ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 นี่กุมปาครับ ดูที่เจ้า level complete หรือเปล่านะครับ เพนกวินสีทองนี่แน่เพนกวินสีทอง มนุษย์มนุษย์มนุษย์คิดว่าจะรอดเหรอนี่นี่เรียบร้อย จะจะรอฆ่าพวกแกเรียบร้อยแล้วนะโอเคนะครับสำหรับนี้ความแค่นี้ระบาย